เวลาชื่อที่ขึ้นนะคะลูกเนาะหนูจะเห็นว่าเวลาชื่อที่ปรากฏใน เอ็ม เอส Team เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษ และชื่อเนี่ยมักจะขึ้นต้นด้วยนามสกุลก่อน แล้วก็ค่อยเป็นชื่อนะคะลูก แล้วก็ ใน เอ็ม เอส Team เนี่ยไม่เรียงอะไรให้ครูเลยนะคะ ไม่เรียงเลขที่ ไม่เรียงรหัสนักศึกษา ไม่เรียงตัวอักษรตามชื่อนะคะ แล้วก็
เด็กซิ่งเลยครับผม นะครับ โอเคมีรถรางมาครับ ก็มีรถรางของเมาด้วยครับผม ไม่รู้ครับ จะเต็มก่อนป่ะเถอะครับ โอเคครับก็สวัสดีท่านนะครับท่านรับชมอยู่กับ หนึ่งวันกับในม.กรุงเทพครับผมนี่ อย่างนี้เลยครับ นี่ฮะซึ่ง ผมก็จะขออนุญาตไป แวะเซเว่นก่อนนะครับ นี่ฮะ เนี่ย ขออนุญาตไป ไปซื้ออาหารที่เซเว่นก่อนนะครับผม อ่าอบแล้วครับ ไม่มีครับ เท่าไหร่ครับ โอเคห้าสิบบาทนะ โอเคครับก็ตอนนี้ ต้องจากการออกจาก เซเว่นแล้วครับนี่ ก็ได้เซเว่นเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องข้ามสะพานลอยไปที่มอนะครับ เนี่ย โอเคคือสะพานลอยครับ ก็ วันนี้ผมเรียนแค่ภาคเช้าครับผม ก็เรียน แปดโมงสี่สิบตอนนี้ เจ็ดโมงอยู่เลยนะครับ อีกเยอะครับอีกเยอะ นะครับผม ซึ่งวันนี้ เรียนอยู่หลังตึกเพชรเลยทีเดียวนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น ที่จอด ไม่ใช่ที่จอดนะครับผมมันเป็นที่ รอรถไอ้แท็กซี่ครับผม นี่ตึกเพชรนี่ก็เป็น เอ หนึ่ง ครับผม นี่ครับ โอ้มีสตาร์บัคด้วยนะผม ก็จะไม่ไกลมากครับ โอเคเดี๋ยวไปที่ ร้านอาหารกันก่อนกันก่อนครับไป โอเคก็ตอนนี้ผมก็เข้ามอแล้วครับนี่อันนี้ก็จะเป็นตึก เอ แปด ครับผม ก็เป็นตึกรับสมัครนักศึกษานี่เอง นะครับ นี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็มี Amazon มี Starbucks นะครับผม โอ้มีปริ้นงานด้วย มีปริ้นงานถ่ายเอกสารด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่เห็นนะฮะ มีตลาดมีเซเว่นตรงนั้นนะฮะ นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ก็ใครที่รู้มาอันนี้ก็คอมเมนต์ได้ครับผม เพราะว่าอยู่ได้อยู่อยู่มาได้ไม่นานครับผม ส่วนอันนี้ให้เดาว่าเป็น ที่จอดรถครับ ให้เดานะ นี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นที่จอดรถของอาคาร เอ แปด ครับผม อันนี้เป็นห้องน้ำครับ นี่ส่วนตรงนู้นก็เป็น อาคารเรือนไทยครับผม นี่ไอดีก็จะเป็นตึก เอ สาม ครับ โอเค ไปที่โรงอาหารกันเลยครับ ไป อ่าโอเคครับ ก็เพื่อไปเป็นการเสียเที่ยวกันนะครับ ก็จะมาสั่งเตาบินกัน นะครับผม ก็มีพวกชาพวก อะไรนี้ ครับ เอาเป็น
โปรดเลือกระดับ
เอาเนนนี่แล้วกัน
โปรดเลือกระดับความหวานค่ะ
เฮ้ยเปลี่ยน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 ชา เอาเป็น ชามะนาวกัน เย็น
โปรดเลือกระดับความหวานค่ะ
รับหมดนะครับ
ชำระเงินวิธีไหนดีคะ
เงินสดครับ ชิปโอเคมีนะ สิ่งนี้ที่มีแบงค์ย่อยครับผม แล้วก็เหรียญใส่ตรงไหนเนี่ย อ๋อใส่ตรงนี้ ใช่หรือเปล่าเนี่ย ถูกหรือผิด ให้เดานะ หรือว่าต้องกดตรงนี้ด้วย ไม่ใช่ โธ่ใส่แบงค์ไปก็ได้ปะโธ่ โอเค เก็บสะสม เออขออนุญาตเซ็นเซอร์ นะครับ เก็บเงินทอน คลิกขวาคลิกหลอด อ๋อ อ๋อ โอ ที พี โอเค โอเคขอตัดไปใส่ โอ ที พี ก่อนครับไป โอเคก็ตอนนี้ผมได้ เตาบินที่เรียบร้อยครับนี่ ผมสั่งเป็นชามะนาวครับผม ก็อาจจะมีงงๆบ้างครับเพราะว่าใช้เพิ่งมาใช้มาได้กี่ครั้งเองนะครับ เนี่ย โอเค เดี๋ยวตัดไปที่ ห้องเรียนกันเลยครับไป
Two thousand years later.
โอเคครับก็ตอนนี้ผมก็จะไป ห้องเลยนะครับตอนนี้ก็ แปดโมงครึ่งแล้วนะครับ ประมาณเกือบแปดโมงครึ่งแล้ว นะครับผม เดี๋ยวผมจะต้องไปกดลิฟต์ขึ้นชั้นสามครับผม นะ เนี่ยนี่คือบรรยากาศของลิฟต์ นะครับ น่าจะรอเป็นท่าโอเคมาแล้วนะครับ ไปชั้นสามเลยนะครับ แต่น่าจะไปแบบเดียวครับ โอเคไปเที่ยวเรียนเลยครับไป โอเคครับก็ตอนนี้ผมก็ถึงห้องเรียนที่เรียบร้อยแล้วครับก็เยี่ยมมากครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือรออาจารย์ครับผม โอเคเดี๋ยวก็ทำอะไรครับไป
เวลาชื่อที่ขึ้นนะคะลูกเนาะหนูจะเห็นว่าเวลาชื่อที่ปรากฏใน เอ็ม เอส Team เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษ และชื่อเนี่ยมักจะขึ้นต้นด้วยนามสกุลก่อน แล้วก็ค่อยเป็นชื่อนะคะลูก แล้วก็ ใน เอ็ม เอส Team เนี่ยไม่เรียงอะไรให้คุณเลยนะคะ ไม่เรียงเลขที่ ไม่เรียงรหัสนักศึกษา ไม่เรียงตัวอักษรตามชื่อนะคะ แล้วก็เอา
โอเคครับก็ตอนนี้ผมก็ เลิกเรียนแล้วครับก็ตอนนี้ไปเอากระเป๋าของ ปีหนึ่งกันครับโอ้ เจอมาก็เจอเด็กซิ่งเลยครับผม นี่ครับ โอเคมีรถรางมาครับ ก็มีรถรางของเมาด้วยครับผม ไม่รู้ครับ จะเต็มก่อนป่ะเถอะครับ จะขึ้นได้เปล่าครับตอนนี้ ตั้งแต่คันหน้านะครับ ครับ เดินดีกว่า ครับผม ก็ นี่ฮะอันนี้คือบรรยากาศของตึก เอ สาม ครับ ขึ้นได้ปะ เดินเดินใช่ปะ โอเคเดินใช่ปะ โอเคเดิน เพราะว่าอยู่ใกล้อยู่ ไม่เป็นไร นะครับ นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็น เรือนไทยครับผม นะครับ นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นตึก เอ เจ็ด ครับ ก็วันนี้ผมก็มีเรียนครึ่งวันครับผม ว้าว ทำไม โอ้โห <laughs> ไม่น่าเดินไปเลยครับ ก็
ข้างหน้าก็มีป่ะแต่มันของ
ใช่ใช่ ไม่เป็นไรอยู่ใกล้นิดเดียว ครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นอะไรนะ เนี่ยศาลเป็นศาลครับผม ก็จริงๆมันก็มี พวกแบบรถรางมาด้วยครับ นี่ฮะรถรางของมอ รถรางมอก็เป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกแบบก็เป็น รถบัสครับ วันนี้ก็จะเป็น เป็นน้ำตกครับ ไม่ใช่น้ำตกสิ เออ นี่คือเป็นแอ่งน้ำครับผม ก็ผิดก็คอมเมนต์ได้ครับ ใช่ ส่วนนี้ก็จะเป็นโรงอาหารกลางครับผม โอ้อันนี้บรรยากาศของ โรงอาหารครับ เจอฟรีกระบองเพชร ซุ้ม น่าเป็นซุ้มโน้นนะ ไปก่อนเลย ถึงยาแป๊บ ครับผมเดี๋ยวผมขอไปหยิบ ของแจกก่อนครับไป ก็โอเคครับก็ตอนนี้ผมก็ทำการกินข้าวเสร็จที่เรียบร้อยครับแล้วก็ ตรงโรงอาหารจานนี้เขาจะมีของแจกคือปีเป่าผ้ามีแมสครับผม ก็เป็นประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเรา จะไปกลับบ้านกันนะฮะไป โอเคครับก็ตอนนี้ผมก็ถึงฟิวเจอร์นะครับต่อ ก็ค่าแท็กซี่ก็หนึ่งร้อยบาทครับจากม.กรุงเทพไปฟิวเจอร์ นะฮะ ถามไปแล้วโอ้ไม่ผิดไม่ผิดนะผม ผิดครั้งนี่ฮานะผม โอ้ยวัน ฟันผมโม่เลย นะครับ โอเคบันไดเลื่อนไปครับอันนี้คือฟิวเจอร์ครับผม อันนี้ก็มีการลุ้น ซื้อรถไฟฟ้าด้วยครับ เด็กอันนี้ก็ต้อง เดินเล่นที่ฟิวเจอร์ก่อน ครับ โอ้เด็กกำลังสร้างอยู่เลย นะครับ อันนี้ ฝั่งโรบินสัน โอเคอันนี้ ของไหนเอ่ย ครับผม อันนี้น่าเป็นศูนย์อาหารครับ นี่ก็จะมี ท็อปมาร์เก็ตครับ โอ้ มีหลายร้านอยู่นะ เนี่ยมีชาบูชิด้วยครับ อ๋อ ทำไมขึ้นทางนี้ ถ้าให้เดานะ โอ้มี เค เอฟ ซี มีเซเว่นเส้น นะครับ นี่อันนี้คือบรรยากาศของที่ฟิวเจอร์ครับผม โอเคถ้างั้น เดี๋ยวพอจะเลือกฟิวเจอร์เสร็จเดี๋ยวกลับบ้านเลยนะก็เดี๋ยวขอจบคลิปไปกันนะครับ ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยครับถ้ามีมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ขอลากันก่อนครับบาย